เฮ้เฮ้เฮ้ทดสอบเฮ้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 ทดสอบหนึ่งสองสาม เฮ้เฮ้เอา
ครับนี่คือคู่ที่
นะครับเรามาดูกันครับนะครับขับตะโกน
สี่สิบเจ็ด
นะครับเสื้อม่วงครับ พบกับหนองกา เอฟ ซี นะครับดูรัตนบุรีกับเมืองจันทร์ศรีสะเกษนะครับคู่นี้ครับนะครับ ขับตาโกนนะครับ ดูครับวันนี้ครับศรีสะเกษกับสุรินทร์นะครับ เมืองจันทร์กับรัตนบุรีนะครับเป็นอย่างไรครับนะครับยี่สิบนาทีในการแข่งขันครับน้องๆครับนะครับ รอบนี้ใช้เวลายี่สิบนาทีในการแข่งขันเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้เช่นเดิมนะครับ
ครับก็ช่วงบ่ายครับสนามสองนะครับ นักกีฬา มานำแทนครับ กับบ้านตะโกนนะครับ
ผู้ตัดสิน สองท่านครับธีรศักดิ์ศรีงามณราทิพย์โรนรุให้สัญญาณเริ่มเลยครับนะครับเอาครับลองทักทายดู จังหวะนี้เข้ามือผู้รักษาประตูครับ บัญชาพล เลือกออกมาครับทางด้านชิราวุธชิราวุธเล่นเท้าสู่เท้าโดนบีบเอาครับจังหวะนี้ต้องแง่ เอาครับโดนกดดันโดนเทสซิ่งตั้งแต่ในแดนของขับตาโกนนะครับจังหวะเลือกให้มาครับสิบแปดว่าไงครับธีรวัฒน์ จังหวะนี้ได้ทุ่มครับนะครับ บอลทุ่มที่ขับตาโกนครับ ขับตาโกนอธิวัฒน์ทุ่ม ลึกถึงมือประตูครับไพรวันแสงรามผู้รักษาประตูหนองกาเอฟซีกลางตัดได้ว่าไงครับธีรวัฒน์ธีรวัฒน์โดนสมโพธิเอาครับจังหวะนี้เป็นของหนองกาเอฟซีคือหลังสมโพธิล้วนศรีเปิดกลางยังไม่ผ่านเอาครับจังหวะนี้เอาครับสุวรรณประดาสุขเลือกออกซ้ายเอาครับประนอมประนอมนิยมสุขสุวรรณประดาสุขหนองกาเอฟซี ตัดให้พื้นที่ว่างและลึกถึงประตูปล่อยออกหลังครับนะครับตั้งเตะจากเขตประตูของคลับตาโกนนะครับ ผู้รักษาประตูครับนะครับบัญชาพลใหญ่แสงนำบอลมาตั้งครับนะครับผู้รักษาประตูเลือกเปิดออกมาโอ้จังหวะนี้ยาวครับ ถึงประตูไพรวันแสงรามเอาครับใช้บอลยาวดูครับลองบอลยาวๆกันดูนะครับยังได้อยู่ครับจังหวะนี้ว่าไงครับสี่สิบห้าเลือกทางด้านธีรวัฒน์สิบแปดครับธีรวัฒน์เลือกขึ้นมาเอาครับขับตาโกนเลือกต่อติดเชื่อมติดจังหวะนี้ว่าไงครับจังหวะโยกรอบคือหลังมาที่หมายเลขสามธีรวุฒิธีรวุฒิเข้ากลางจังหวะตัดกลับเป็นของหนองกาเอฟซีว่าไงครับหมายเลขหกไปได้ไหมครับพิเชษแล้วก็คืนหลังมาอยู่ที่หาครับหนองกาเอฟซีทักออกได้สมโพธิเลี้ยงสีสมโพธิ แฮนด์บอล นะครับ
กัญญา
ภัทรพงศ์สุระครับนะครับ
กัญญากัญญาคำพานุ นั่นนั่นนั่นไปไปประกาศปานอมันเตะคือปานอมือว่านนี่มา
ครับ เอาครับจังหวะแฮนด์บอลครับนะครับจังหวะแฮนด์บอล เอขออภัยครับกัญญานะครับทางด้านซ้ายนะครับ กัญญาคำพานุช นะครับ ฟรีคิกของหนองกาเอฟซีครับนะครับ สันทัศน์ศรีน้อยหมายเลขเก้านะครับ เอาครับ สันทัศน์ เต็มประตูเลยครับโอ้ จับแล้วไม่อยู่ครับ บัญญาพลไปถูกทางจับแล้วแต่หลุดครับโอ้ เจ้าตัวบอกว่าเสียดายครับ ไม่น่าพลาดครับไม่เป็นไรครับบัญชาพลครับหนึ่งศูนย์นะครับจากสันทัศน์ศรีน้อยนะครับเอาครับมันมีพลาดกันไล่ครับนะครับ จังหวะขึ้นนำก่อนครับหนองกาเอฟซี นะครับ เอาครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับท่านผู้ชมครับหาครับสนุกนะครับรอบสิบหกทีมนี้ครับนะครับรอบสิบหกทีมนี้มันแน่ครับนะครับไม่ใครก็ใครครับท่านผู้ชมครับแพ้ไม่ได้เลือกใครมาครับชิราวุธแก้วสะอาดหาครับขับตาโกนว่าไงครับไปได้หรือเปล่าธีรวัฒน์จังหวะนี้โดนตัดมาหาครับจังหวะสันทัศน์เลือกให้มากัญญาคำพานุชกัญญาชิบสวยจังหวะนี้ว่าไงครับโอ้โห เรียบร้อย ปัญญาคำพานุชครับโอ้ จังหวะลูกมันสูง จับแล้วมันหลุดมืออีกแล้วโอ้ บัญชาพลครับโอ้พลาดแบบไม่น่าพลาดครับ บัญชาพล พลาดสองลูกเห็นๆเลยครับ เสียแบบไม่น่าเสียครับ โอ้โห ขับตาโกนครับเอาครับยังมีเวลาครับยังมีเวลานะครับ ยังมีเวลาครับน้องๆครับ นะครับไม่น่าเสียสองลูกติดครับอืมผู้บรรยายขออนุญาตใช้คำว่าเสียแบบไม่น่าเสียครับนะครับสำหรับขับตาโกน ได้ทุ่มที่กัญญาคำพานุทุ่มขึ้นมาหาครับถึงเป้าหน้าครับขับตาโกนว่าไงครับสิบแปดธีรวัฒน์ว่าไงครับจังหวะนี้แอบโดนสมโพธสิบสองอืมเอาครับสมโพธว่าไงครับสมโพธล้วนศรียังสู้อยู่และจังหวะนี้ได้เปิดแล้วก็เข้ามือไพวัน นะครับ เข้ามือ ผู้รักษาประตูหนองกาเอฟซีเลือกเปิดมาจังหวะนี้ นะครับถึงมือบัญชาพล นะครับผู้รักษาประตูครับเลือกเปิดยาวมาติดโค้งกลางเป็นของหนองกาเอฟซีเลือกซ้ายหาครับจังหวะนี้ แล้วก็ออกได้ทุ่ม นะครับหนองกาเอฟซีนะครับ หนองกานั้นเข้าเร็วออกเร็วที่เช่ว่าไงครับไปได้ไหมครับมาเลยแปดไปได้ไหมมาวินแม่จังหวะนี้เหลี่ยม เอาครับยังไม่ออกครับยังสู้กันอยู่เอาครับจังหวะโดนปั๊มแม่ พิเชษทำออกนะครับ พิเชษจักยันรำครับหมายเลขหกนะครับของหนองกาเอฟซี บอลทุ่มที่ขับตาโกน เพื่อนไม่ขยับทุ่มลงมาครับครับจังหวะนี้ชิงโคงหาบอลตกพื้นมาเป็นของหนองกาเกี่ยวได้หาครับจังหวะเป็นของสิบแปด ได้ฟาวนะครับสิบแปดธีรวัฒน์สิสิงห์ตามะนะครับไม่ตรงจุดครับนะครับ นะครับ เจ้าผู้ตัดสินยังใจดีครับ ธีรศักดิ์ศรีงามยังใจดีอยู่นะครับ ครับตาโกนว่าไงครับชิราวุธ นะครับหลังตัวสุดท้ายครับชิราวุธแก้วสะอาดบอลใส่แล้วโอ้ โดนมือไพวันออกครับนะครับโดนมือผู้รักษาประตูออกนะครับ
ยังสิไปจับอยู่บ่สุกกันเนาะ <laughs> บ่อนแบบนี้เขาบ่จับกันเนาะมันจะสุกทิ่ม
มุมธงของขับตาโกนครับเอาครับรูปร่างสูงหลายๆตัวครับ เปิดใส่หัวได้ไหมครับขับตาโกนนะครับหาครับจังหวะนี้แม่ชิงโคงมาก่อนหาครับ สี่สิบห้า หาครับธนวัฒน์เอาให้มาจังหวะนี้แหมแล้วก็ออกหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลุดหลุดเลยหลุด
แหม มีพลาดเหมือนกันครับไพวัน
หลุดทั้งสองเลย
ยังดีไม่ตรงปากประตูครับนะครับ เอาครับจังหวะนี้โค้ง เอาครับจังหวะนี้ถึงไหมครับสันทัด สันทัดถึงเอาแล้วครับหนองกาเอฟซีขวางไปที่กัญญา
โอแรก ครับของตาโก ตาโก
กัญญาคำพานุชคืนหลังพิเชษพิเชษตั้งหลังเซตใหม่สุวรรณประดาสุขเลือกตักมาพื้นที่ว่างสันทัดเอาครับพิเชษหนองกาเอฟซีหนองกาเลือกขวางมาที่สมโพธิล้วนศรีหมายเลขสิบสองสมโพธิตักให้สวยจังหวะนี้โอ้โห ลงตัวทุกอย่างนะครับไม่เข้ากรอบเท่านั้นนะครับแม่สุดยอดครับสันทัดสีน้อยหมายเลขเก้า ครับตาโกน จังหวะเปิดออกมาสมโพธิดักโคกเอาครับขับตาโกนวางไงครับไปได้หรือเปล่าเอาครับจังหวะเป็นของครับ และก็ไม่ทันครับนะครับเอาครับหลังตัวสุดท้ายถือว่าทำงานนะครับ ชิราวุธแก้วสะอาดทำงานหนักต้องอ่านให้ขาดครับชิราวุธครับต้องขาดชิราวุธเอาครับจังหวะอยู่ที่พิเชษเลือกคือหลังแม่สุวรรณประดาสุขเลือกขวางไปที่กัญญากัญญาคำพานุชเลือกเข้ากลางมาจังหวะนี้เริ่มเก็บได้ครับธีรวัฒน์ครับธีรวัฒน์โดนแย่งมาจังหวะคือหลังตัวสุดท้ายเอาครับสุวรรณประดาสุขหนองกาเอฟซีเลือกตักให้จังหวะนี้ขึ้นโค้งเอาครับสมโพธิกลางหลุดแล้วเอาครับจังหวะ มีมือพระนะครับแฮ่ นะครับขับตาโกนครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ เอาครับที่สมโพธิครับสมโพธิให้มา จังหวะนี้ มีหลุดเหมือนกันครับ เอาครับบัญชาพลควางเรือมาขับตาโกนวางไงครับเอาที่กัญญาให้มาคืนมาที่สมโพธิสมโพธิกัญญากัญญาคำพานุชโดนบีบครับกัญญากัญญาเอาครับยังบังอยู่ครับกัญญา หนองกาเอฟซี จังหวะนี้ออกนะครับ นะครับไปโดนสองเม็ดซะก่อนครับ ครับตาโกน จังหวะเปิดโอ้ยไม่มีใคร นะครับ
นะครับมาดูกันยี่สิบนาทีต่อจากนี้ครับ เป็นมาดามแจงครับได้ทัก
บอลทุ่มที่หนองกาเอฟซีครับ
ร้อย
สุวรรณประดาสุข
นะครับ
ให้สันทัดโดนแย่ จังหวะนี้เป็นของหนองกาเลือกขวางมาที่สมโพธิ สมโพธิล้วนสีนะครับเอาครับหนองกาพิเชษสมโพธิเติมขึ้นมาครับสมโพธิเห็นแล้วสมโพธิเห็นแล้วจังหวะนี้โอ้โห้
โอ
เอ
บก ลูกมา
เอตายเหี่ยวจริงๆครับสมโพธิครับโอ้โห มองตารู้ใจเลยครับอืม
โอนเลยครับ
นะครับ
จังหวะนี้
สมโพธิกับสันทัดนะครับโอ้โห นะครับเห็นสันทัดไปที่จุดนัดพบมาเลยครับโอ้ ดีครับว่าสันทัดจบไม่ลงครับ
ยังได้
อืมถ้ามาอย่างนั้นสามศูนย์นะครับ
บอลที่มาเป็นผู้เล่นของ ทัพตาโกนบ้านตาโกนแต่จังหวะขึ้นมาที่หมายเลขยี่สิบหกครับไล่จี้ขึ้นไป
บอล นะครับ สกอร์ยังสองประตูต่อศูนย์ครับนะครับหนองกาเอฟซีนำอยู่สองศูนย์จังหวะทุ่มไรมาหาครับให้สวยครับพิเชษหาครับวัดความเร็วครับพิเชษครับ
ประตู
พิเชษของหนองกาวางนี้ครับหลอกหาครับจังหวะอยู่ที่พิเชษ
เอาขึ้นมา
แม่จังหวะนี้โดนดักเอาละครับต้องจับให้ติดเชื่อมให้ติดครับขับตาโกนครับเท้าสู่เท้าต้องแม่นครับ
เป็นบอลของ
ต้องแม่นก่อนครับขับตาโกนต้องเอาชัวร์ก่อนต้องแบบนี้ครับเอาครับเริ่มจะต่อติดเริ่มจะเชื่อมติดขับตาโกนธีรวุฒิเลือกให้มาว่ายังไงครับธีรวัฒน์ธีรวัฒน์แม่จังหวะนี้โดนแย่งครับพิเชษพิเชษแม่และก็ได้ฟาวล์นะครับ
เข้ากรอบครับเข้าข้าง
พิเชษจากยันรำครับหมายเลขหกหนองกาได้ฟาวล์
เป็นประตูขึ้นมา วิษณุ ส่งที่หมายเลขเบอร์ห้าของ
ฟรีคิกที่หนองกาเอฟซี
ของโรงเรียนบ้านตะโกครับ
สมโพธิล้วนศรี
ว่ายังไง
ครับ วันนี้ติดหาครับขับตาโกนได้บ้างครับขับตาโกนวันนี้ครับฉลองรัฐฉลองรัฐ ลื่นครับฉลองรัฐนะครับหมายเลขสิบครับ นะครับ หาครับเปลี่ยนตัวลงมาครับนะครับจังหวะนี้สมโพธิอาครับแต่นี้ จังหวะสมโพธิ ออกก่อนครับโอ้ ต้องชมสมโพธิครับนะครับต้องชมสมโพธิความขยันของสมโพธิครับอืมนะครับ บอลสองลูกครับบอลสองลูกออกหนึ่งก่อนนะครับ
ได้บอลจังหวะนี้มาขึ้นมา
เอาครับ ขับตาโกนวันนี้ครับขับตาโกนแก้คืนได้สักหนึ่งไหมครับเอาครับโดนเพชรแล้วครับโดนเพชรแล้วเอาครับจังหวะนี้เอาตัวรอดวันนี้ครับฉลองรัฐฉลองรัฐเลือกขวางเอาครับจังหวะเอาครับจังหวะนี้โอ้ย ก็ยังติดครับนะครับ พารุษนะครับ กัญญาเลือกขวางมา แม่นครับจังหวะนี้หาฉลองรัตเก็บได้ฉลองรัตขับตาโกนเลือกให้ชิรวุฒิชิรวุฒิไปฉลองรัตจังหวะแดนกลางเป็นของสมโพธิโขกทิ้งออกไป โอ้โห สปีดบอลคู่นี้เร็วจริงๆครับนะครับสปีดบอลคู่นี้เร็วมากนะครับ ได้ทุ่มที่ขับตาโกนครับขับตาโกนว่ายังไงครับไปได้หรือเปล่าครับฉลองรัตโอ้ไม่ใช่ครับขออภัยครับเป็นเศรษฐวุฒิเศรษฐวุฒิว่าไงครับเศรษฐวุฒิ จังหวะนี้ได้ฟาวล์นะครับเศรษฐวุฒิคำมะนางนะครับหมายเลขสี่
ทีมตาโกนครับได้ฟรีคิกอีกทีหนึ่งนะครับ
พยายามจะดันเอาคืนครับนะครับ ครับตาโกนเมืองจันทร์ศรีสะเกษจะดันเอาคืนดันเอาได้ไหมครับ
ของทีมตาโกนเปิด
นะครับ
แต่ผู้เล่น
เอาครับลุ้นครับ
อาจารย์แจครับวิ่งออกมาเอาครับได้ทุ่มต่อเนื่องครับของ
จังหวะนี้ก็ติดกองหลังหาครับหนองกาเอฟซีให้สมโพธิแล้ว
ทีมตาโกน ไปรู้กันครับ
เบิดจังหวะ
ช่วยกัน
โดนสไลด์ออกครับเอาครับทุกครับหนองกาเอฟซีสมโพธิล้วนศรีเลือกหลอกจังหวะโดนจิ้มสมโพธิว่าไงครับสมโพธิโอ้ยแล้วก็ออกแม่ สุดยอดมากครับ สมโพธิล้วนศรีแข็งแกร่งเร็วครับนะครับสมโพธิบอลทุ่มขึ้นนำนะครับ ว่าไงครับอยู่ที่หนองกาเอฟซีเลือกซ้ายกันยากันยาตั้งลำเส้นใหม่ว่าไงครับหาครับอยู่ที่หนองกาเอฟซี จังหวะนี้แม่เกือบโดนตัดเอาครับ ครับตาโกน ยังไม่แม่นยำครับนะครับตาโกนขาดความแม่นยำนะครับ
มาครับได้แม่ขาเบียดได้
บอลทุ่มมาครับ
เกี่ยวมาแม่
หนองกาเอฟซีหนองกาเลือกให้มาว่ายังไงครับสาพลคือหลังมาครับเอาครับที่หนองกาเอฟซีเลือกสั้นมาสันทัดสันทัดสีน้อยเลือกคืนหลังมาใหม่เอาครับเล่นกว้างครับหนองกาเอฟซี เลือกคืนหลังมาที่ณัฐวุฒิณัฐวุฒิปางอุทาตัวสุดท้ายเอาครับขยับมาครับเท้าสู่เท้าหนองกาเอฟซีเน้นครองบอลเน้นความชัวร์เลือกให้มาที่สาพลเอาครับไปได้ครับสาพลจังหวะนี้ ยาวไปหน่อยครับโอ้โห สหพลหานชัยโอ้หนองกาลงมาแต่ละตัวนั้นฟิตๆทั้งนั้นครับนะครับหนองก เอฟซี วางไงครับขวางไม่ถึงเอาละครับขับตาโกนต้องแม่นครับต้องแม่นแม่ ไม่แม่นครับฉลองวัดนะครับ
ไม่ได้ครับแม่ยังเป็นบอลของโรงเรียนตาโกครับ
โอ้ นะครับความแม่นยำนั้นสีฟ้าครับหนองกาเอฟซีแม่นกว่านะครับ
น้องชัยออกไปทางฝั่งขวาครับ
เอาครับจังหวะของขับตาโกน
ไปแดนหน้าว่าไง
จังหวะนี้ก็ออกครับ
ลูกนี้โอ้เกือบไปทุกท่าน
นะครับ ขับตาโกนตัดทิ้งออกไป ได้ทุ่มที่หนองกาหนองกาเอฟซี จังหวะนี้ออกทุ่มกินแดนไปเรื่อยครับนะครับ ทุ่มกินแดนไปเรื่อยหาจังหวะเป็นแม่ตัดทิ้งครับ
ค่อยๆมาที่
ภัทรพงศ์สุรัตน์นะครับยี่สิบห้า
ไม่ออกครับขึ้นไปฝั่งซ้าย นะครับทำดีขึ้นมาแทงไปด้านหน้าครับ
สาพลโคกมาจังหวะนี้โอ้โหได้ยิงครับสิบสี่ ตีเทพเรามี นะครับแม่ยังสูงครับตีเทพครับ
สองหมายเลขเจ็ดยิงลูกนี้แม่ยิงทีนึงไม่ตรงกรอบครับโอ้โห
ยังเป็นของขับตาโกนแกยังไงครับขับตาโกนแม่เปิดก็ไม่ผ่านเอาครับ จังหวะอยู่ที่หนองกาเอฟซีทันไหมเอาครับยังทันเลือกให้สาพลสิบหกจังหวะนี้วางไงครับโค้งอีกก็มาขับตาโกนถึงไหมไม่ถึงเอาครับหนองกาตีเทพวางไงครับตีเทพ แล้วก็ออกด้านหลังนะครับไล่กระแทกไล่ได้ครับนะครับไล่กระแทกไล่ได้เอาครับจังหวะนี้สองโอ้โห เรียบร้อย นะครับสิบเก้าครับโอ้คำสิงครับสุดดี นะครับสามศูนย์นะครับสามประตูต่อศูนย์เลยครับ
ตาตัว
อือหือ
แม่มาถึงมือผู้รักษาประตูไม่กระชอกเลยครับ
โอ้
ยกขึ้นมาครับ
หนองกาทั้งแม่นทั้งเร็วครับนะครับ
หมายเลขเจ็ด
หนองกาเอฟซี
ยิงทีนึงเข้าบินเข้าไปครับโอ้โห เตะกระชอกพักพวกครับ
ทั้งแม่นทั้งเร็วครับ
จบกระแทกคานเข้าประตูตัวเองครับโอ้โห
แต่ว่าขับตาโกนไปเสียง่ายสองเม็ดแรกเท่านั้นครับนะครับ ขับตาโกนไปเสียง่ายไปหน่อยนะครับเกมเลย เล่นยากครับนะครับขับตาโกน เอาครับอยู่ที่หนองกาเอฟซี เลือกให้ตีเทพดีดส้นมาจังหวะนี้เติมสูง ไม่ได้ยิงครับโอ้ สิบห้า นะครับธีรวัฒน์ผมหอมนะครับ
บอลทีแม่ เปิดหมายเลขห้าครับกิตกร เรียกทิ้งเข้าไป
แล้วก็หมดเวลาครับนะครับ เอาครับนักกีฬาเข้าแถวกลางสนามนะครับ เอาเต็มที่แล้วไม่เป็นไรครับขับตาโกนนะครับสามประตูต่อศูนย์ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาครับนะครับ
เรียกทิ้งมาได้บอลของ
ขอบคุณครับ นะครับ
มาดามแจง
ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้าว่ากันใหม่ครับขับตาโกน โอ้ เสียเสียง่ายไปหน่อยครับเสียง่ายไปหน่อยนะครับถ้าไม่อย่างนั้นน่าจะสนุกครับแต่ว่าไปเสียสองเม็ดแรกเร็วเกินนะครับ
เปลี่ยน
เป็นกำลังใจให้ขับตาโกนครับนะครับเป็นกำลังใจให้น้องๆรายการหน้าว่ากันใหม่สุดยอดมากครับวันนี้น้องกาครับนะครับสุดยอดมากนะครับน้องกา เอฟ ซี รายการหน้าเชิญใหม่ก็แล้วกันครับขับตาโกนนะครับ ผู้บรรยายนั้นลุ้นให้ขับตาโกนครับรอบนิดๆครับโอ้เสียดายนะครับพลาดเร็วไปครับนะครับ
เบอร์แปด
อ่ะต่อไปครับ
มาตัน
ตองเอช่องยางชุมนะครับ ช่องยางชุมตองเอครับ
ของ
เรียนเชิญนะครับ
มาดามแจงมาดามแจง เปิดไปหน้าประตูครับเปิดทิ้งมามีใครไหมไม่ทันครับตรงนี้ เป็นบอลของ มาดามแจง ลูกเวเพื่อนครับแดน่า ไปของมาจังหวะนี้ว่าไงเปิดมาตรงกลางได้ครับขึ้นมาล็อกขวาขวาว่าไงกดตรงนี้ข้างทางแม่ สวยทีเดียวครับ แต่มันไม่ลงครับเบาหวานผ่านไป ได้เตะจากเส้นประตูขึ้นมาครับของ โรงเรียนบ้านตะโกครับ หมายเลขสามพระเนตรเปิดยาวขึ้นไปครับจังหวะนี้มาติดที่หมายเลขห้าของ มาดามเตียงครับเจ้าสุปกรณ์โดนเช็คขึ้นมายังเป็นบอลของมาดามเตียงหมายเลขห้าเปิดลงข้างๆมาที่
รอบสิบหกทีมสุดท้าย รุ่นประชาชนทั่วไปครับคู่สอง นะครับช่องยางชุมกับตองเอ นะครับ ช่องยางชุมกับตองเอครับนะครับ
นะครับเป็นฟรีคิกของ มาดามแจงครับ
โทรปะบดน้องที หามโทรมาให้ไปหา
นภกรครับบอลตีเปิดซ้ายมีโอกาสเหมือนกันครับ ชี้ไปปัดโอ้โหทิ้งมาได้ครับ มาเข้าทางเบอร์ห้าของของมาดามเตียงครับบอลจิ้มทันไหมครับ ยิงออกไปก่อนครับปลอดภัยเห็นเพื่อนลงมาช่วยหมายเลขสิบเอ็ดทำกันไปครับกับตันทีมทำอีกทีหนึ่งยังต้องเป็นบอลของมาดามแจงครับเปิดมาตรงกลาง มาครับสวนเข้ามาจังหวะนี้หาได้ไปที่หมายเลขห้าครับสุภกรเปิดมาติดผู้เล่นข โรงเรียนมาตะโกนแม่ทำไม่ดีครับบอลติดผู้เล่นของมาดามแจง ที่หมายเลข
นะครับสำหรับสนามหนึ่งภาคบ่ายคู่ที่สองครับ
ไม่ได้
นะครับรอบสิบหกสุดท้าย
นะครับ
ช่องยางชุมพบตองเอ นะครับ
โดยผู้เล่นออกข้างครับ ของมาดามแจงที่ออกข้างเลยยังเป็นบอลของโรงเรียนตะโกน
นะครับเราก็ไลฟ์สดผ่านนะครับเพจ เฟซบุ๊ก นะครับของคุณชื่นชัยบุญปกอยู่ครับณสนามหนึ่งเวลานี้ครับนะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับก็เชิญชมเชียร์ครับการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนเทศกาลของดีอำเภอรัตนบุรีและงานกาชาดครับนะครับเราไลฟ์สดผ่าน
สวย
ชื่นชัยครับ
เพจเฟซบุ๊ก
ได้ครับ
นะครับ
ชื่นชัย
ชื่นชัยบุญปกนะครับ
ครับ
ชื่นชัยบุญปกครับนะครับไลฟ์สดผ่านเพจ
อ่าตัวนั้นแหละ
การต่อเนื่อง
เฟซบุ๊ก อยู่ณเวลานี้ครับที่สนามที่หนึ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณครับ
ครับ สวยนี่โอกาส
นะครับคุณชื่นชัย
การครับ
บุญปกและก็นะครับ
ไป แต่ที่เพื่อนครับ
คุณ
แม่ไม่แรงครับไปเข้า
ยาดาเด้เนาะ
นาตยาครับ
ผู้เล่นของ
และก็คุณนาตยาครับ
หมายเลข
นะครับที่เก็บภาพสวยๆให้เราครับนะครับ
วันนี้ เรียบร้อยแม่
คุณนาตยาบุญปกนะครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ให้ครับของ ยังเป็น
นะครับที่มาเก็บภาพให้เราและก็ไลฟ์สดผ่านเพจ เฟซบุ๊ก นะครับ